สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ครับ <laughs> คุณผู้ชมครับวิดีโอในวันนี้เป็นวิดีโอที่เบสตื่นเต้นมากทุกครั้งที่เบสทำวิดีโอนี้เนี่ยเบสมักจะ happy แล้วก็ดีใจนะคะ นั่นก็คือวิดีโอเปิดถุงช้อปปิ้งนั่นเองนะคะ ไม่คิดว่าเบสห่างหายกับวิดีโอเปิดถุงช้อปปิ้งไปสักระยะหนึ่งนะคะ เพราะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ไม่มีงานเยอะมากที่จะต้องเคลียร์ต้องจัดการนะคะ วันนี้เบสก็มีเวลามานั่ง talking ฟุตฟิตโฟไฟกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าวันนี้เบสได้ช้อปปิ้งอะไรมาบ้างในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ารอบนี้ก็คือก็ช้อปปิ้งเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่เยอะมากเท่ากับเมื่อก่อนนะคะ เพราะตอนนี้เราก็ไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะช้อปปิ้งแล้วนะคะ แต่ก็พยายามที่จะช้อปปิ้งออนไลน์เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม ไม่รู้เป็นโรคอะไรเป็นคนชอบช้อปปิ้งออนไลน์หรือว่าเป็นอะไรก็ตามที่ถ้าไปที่ร้านเนี่ยแล้วร้านจะส่งให้ทางออนไลน์หรือว่าอะไรก็ได้เนี่ย คือดิฉันชอบมากเพราะดิฉันเป็นคนโรคขี้เกียจถือกลับบ้านนะคะ ดังนั้นแล้วการช้อปปิ้งออนไลน์เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับดิฉันแล้วนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็มาเปิดถุงช้อปปิ้งนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นออนไลน์หรือว่ามีไปที่ร้านเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชมก็ไปทักทายพนักงานรายนี้นะคะ ก็ได้ช้อปปิ้งมานะคะคุณผู้ชมก็ใครที่เพิ่งมาดูน้องซันไว้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กด subscribe แล้วก็อยู่เคียงข้างกันนะคะแล้วที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะคุณผู้ชมครับเบคคิดว่าในรอบนี้เนี่ยมันก็คือหลายร้านมากๆเลยนะคะ มีร้านที่เป็นออนไลน์ส่วนมากก็จะออนไลน์นะเพราะว่าเหมือนเดิมค่ะดิฉันเป็นมนุษย์ที่ขี้เกียจถือของกลับบ้านค่ะ ดังนั้นแล้วอะไรก็ตามที่มีการส่งออนไลน์ก็จะทำในออนไลน์จะดีกว่านะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาเริ่มร้านแรกกันเลยนะคะคุณผู้ชมร้านแรกมาจากร้าน Morphe นะคะใครที่ติดตามเบสก็รู้อยู่แล้วว่าเบสเนี่ยชอบแบรนด์ Morphe มากเพราะว่า1เป็นแปรงแต่งหน้าที่ราคาเข้าถึงง่ายแล้วก็แปรงของเขาก็ดีหลายๆอันนะคะทำ shape ได้ดีทำ shape ได้สวยเบสก็เลยคิดว่า มีอะไรน่าจัดใน Morphe ก็เปิดเข้าไปดูเล่นๆนะคะก็เจอสิ่งที่น่าจัดเลยนะคะเดี๋ยวเริ่มจากอันที่เป็น individual ก่อนแล้วกันนะคะอันนี้เบนไม่ได้ซื้อนะคะอันนี้เบนจะให้คุณผู้ชมดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เบนไปอเมริกาไม่รู้จะรอบไหนจำไม่ได้นะเบนไป Morphe ที่ Burbank ใช่ไหมแล้วเบนก็เลยไปซื้อ R Series มานะคะก็คือเป็นแบบสี pink gold อะไรแบบนี้นะคะเบนก็รู้สึกว่าด้ามสวยแล้วก็ช่วงหลังเราเปิดเข้าไปในเว็บมันไม่ค่อยมีแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่ามันหมดไปหรือว่ายังไงเกิดอะไรขึ้นนะคะพอมีโอกาสที่จะได้เจอหรือว่าได้สั่งเนี่ย ก็สั่งเลยนะคะเพราะว่าไปเปิดแล้วเจอค่ะคุณผู้ชมก็ได้มา2อันนะคะรอบนี้ก็จะเป็น Morphe R1 ค่ะเป็นโดมอะไรแบบนี้นะคะก็ไปลองแล้วไปชอบมากแล้วก็เซตแป้งเซตอะไรได้ดีมากด้ามจับโอเคมากแล้วก็เข้าส่วนต่างๆของหน้าเบนได้อย่างดีมากเลยนะคะส่วนอีกอันนึงเป็น R10 นะคะคุณผู้ชมก็ไปคิดว่าปัด blush on อะไรแบบนี้ก็น่าจะสวยแล้วก็เก๋มากๆเลยก็รู้สึกว่าเอามายังไงก็ไม่พลาดอยู่แล้วแปรง Morphe จริงๆแล้วพลาดน้อยมากเลยนะโดยเฉพาะชุดที่เบนชอบมากที่สุดคือ Morphe X Jaclyn นะอันนั้นคือแบบ the best ถ้ามันมีคุณจัดเลยและเบนคิดว่าถ้าสมมติว่ารอบหน้าไม่มีโอกาสได้จัดอีกเบนก็จะซื้อเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมคะใครติดตามเบสก็รู้ว่าเบสเคยทำรีวิวเปรียบเทียบMorphe X Jaclyn กับ Morphe X Jeffree Star แล้วก็รีวิวแปรง Jeffree Star ทั้งเซตไปแล้ว วันนี้มีโอกาสได้ซื้อเซตตามาเพิ่มค่ะ เป็น 10 Stunning Superstar นะคะคุณผู้ชมก็มากับ pouch เหมือนเดิมค่ะ pouch ใส่แปรงนะคะ แล้วก็เป็นแปรงแต่งตา 10 อันที่เบสว่ามันใช้ได้จริงๆในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็อย่างไรก็ตามถ้าไม่ได้ใช้ก็เก็บอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าสีมันน่ารักแล้วก็สีมันสวยก็เลยแบบว่าต้องควรมีสักหนึ่งเซตเพื่อความปังนะคะคุณผู้ชม สุดท้ายจากร้าน Morphe ค่ะ เป็น Morphe X Jeffree Star นะคะ จริงๆเขามีกล่องใส่มา กล่องดีมากกล่องแบบว่าใส่อันนี้อยู่ ก็คือมันจะมาอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วก็เอาเนี้ยใส่เข้าไปในกล่อง ซึ่งเบคคิดว่ามันเป็นการ protect ที่ดีมาก เพราะว่าของข้างในจะไม่แตกนะคะ ก็รอบนี้ได้เป็น Morphe X Jeffree Star นะคะ เป็นในส่วนของ Artistry Palette นะคะคุณผู้ชมเป็น palette แต่งตาสีเจ็บๆที่มาพร้อมกับกระจกนะคะคุณผู้ชมดูกระจกเนี่ยมาพร้อมกับกระจกอะไรแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สีก็แตกๆเจ็บๆนะคะ Oh my god แล้วไปคิดว่า โอ้โหแบบคุณผู้ชมเกินต้านจริงๆสี ตอนไปนั่งดูสีรู้สึกว่า แซบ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 บอกคำเดียวเลยว่าแซบมากนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเบสลองแล้วเบสจะมาบอกคุณผู้ชมหรือว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเอามาแต่งในช่อง Snowbest Ananza ก็ฝากติดตามด้วยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะจากเว็บไซต์ต่อไปค่ะเบสก็นั่งเล่นๆไปเรื่อยๆนะคะ ก็ดันไปเปิดเจอ Holika Holika นะคะ เรื่องมันมีอยู่ว่าเนี่ยเบสอะไปซื้อ Holika Holika ตัวนี้มาเป็น One Solution Firming นะคะเบสรู้สึกว่าใช้แล้วมันหน้ากระชับขึ้น ยังไงเดี๋ยวเบสจะรีวิวเต็มๆให้คุณผู้ชมดูนะคะ แต่ไปใช้แล้วตอนวันแรกที่ไปใช้อ่ะเบสตื่นมาตอนเช้าเบสรู้สึกว่าผิวหน้ามันกระชับขึ้น แล้วก็ใช้ไปสักพักหนึ่งอ่ะรูขุมขนมันแคบขึ้นไปใช้มาประมาณ 7 วันแล้วแล้วรู้สึกว่าเออมันเห็นผลได้ดี แล้วก็เห็นผลได้สวยกับบนใบหน้าของเบสซึ่งเราก็เลยไปเจอสกินแคร์ของเขาอีก 2 ตัวนะคะก็คือเป็นในสูตรคล้ายๆกันก็เป็นอารมณ์แบบว่าampoule อะไรแบบนี้นะคะเบสก็เลยได้จัดมาอีก 2 อันนั่นก็เป็น One Solution Brightening Super Energy Ampoule นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ One Solution Moisturizing Super Energy Ampoule นะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเบสลองแล้วดีไม่ดียังไงเบสจะบอกคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งนะในช่อง Snowbest Ananza ก็แกะให้คุณผู้ชมดูว่าแพ็กเกจก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่ง ampoule อันนี้เนี่ยก็เป็นสีน้ำนมน้ำนมแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่ไปสังเกต ampoule อันต่อไปที่เป็น ampoule moisturizing อ่ะมันก็จะเหมือนมีฟองฟออยู่ข้างในมีอะไรแบบเนี้ยก็เออใช้ได้เลยทีเดียวนะคะมันก็จะเป็นอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ก็ยังไงก็ตามเนี่ยเดี๋ยวไปใช้เลยไปเอามาลองและรีวิวคุณผู้ชมดูนะคะ ว่ามันเกิดผลต่อใบหน้าดิฉันไหมหรือว่าดิฉันควรฟาดตัวไหนทิ้งนะคะ หรือว่าควรซื้อตัวไหนต่อนะคะคุณผู้ชม นี่คือ ampoule จาก Holika ค่ะ ต่อไปเป็น เป็น Bubble Hand Wash นะคะกลิ่น Grapefruit จาก Holika Holika เหมือนกันนะคะ ซึ่งไม่จำไม่ได้ราคา คือไม่จำราคาไม่ได้ทุกอันหนึ่งเลย รู้สึกซื้อแล้วแบบไม่เคยจำอะไรราคาเลย ก็เลยรู้สึกว่าขอโทษด้วยไม่บอกราคาไม่ได้นะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็น Holika Holika เป็น Milky Bubble Hand Wash นะคะ เป็นกลิ่น Grapefruit ค่ะมาในประมาณ 250 ml ค่ะ โอ้โห เป็นก็คือปั๊มล้างมืออะไรแบบนี้ ตอนนี้คืออะไรก็ตามที่ต้องล้างมือเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะเนื่องจากว่าโควิด -19 ที่มันระบาดเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมไม่ล้างมือเลย มันก็อาจจะเกิดอันตรายต่อตัวคุณเองนะคะ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันโควิด -19 ค่ะคุณผู้ชม ด้วยความเป็นห่วงจากดิฉันนะคะ จบไปเรียบร้อยนะคะจาก Holika Holika ต่อไปเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูชิ้นเล็กชิ้นน้อยก่อนนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ Bronze เบสเองก็ไม่เคยซื้อแบรนด์ Bronze เหมือนกัน เป็นแบรนด์ Bronze เบสถ้าจะไม่ผิดนะเป็นแบรนด์สัญชาติสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แต่เท่าที่เบสดูตรงนี้เนี่ยของเขาเนี่ย made in China นะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นในส่วนของBoosting Hydrating Concealer นั่นเองนะคะคุณผู้ชม อันดับแรกที่ไปซื้อเนี่ยตอนที่ไปเนี่ยการบริการเขาแบบชนะเลิศเอาใจไปเลยเบสก็รู้สึกว่าจริงๆฉันไม่ได้อยากซื้ออะไรแค่อยากเข้าไปดูเปิดโลกเปิดอะไรใหม่นะฮะไม่เคยซื้อแบรนด์นี้เลยก็เลยแบบเข้าไปดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยพนักงานบริการดีแล้วก็เลยลองถามว่ามีคอนซีลเลอร์ไหมเพราะเราเป็นคนชอบลองคอนซีลเลอร์ถ้าคุณผู้ชมติดตามเบสเนี่ยคอนซีลเลอร์กันตายตอนนี้ของเบสก็จะเป็น Chanel กับเป็น Pat McGrath นะคะซึ่งวันนี้เบสเอาคอนซีลเลอร์นี้มาใช้อีกคอนซีลเลอร์ของเบสที่เบสต้องการคอนซีลเลอร์เนี่ยใต้ตาเบสเนี่ยไม่ได้คล้ำมากแต่ว่าใต้ตาเบสจะมีรอยคล้ำนิดหน่อยเพราะดิฉันนอนดึกมาก แต่เบสต้องการให้ใต้ตาของเบสเนี่ยมีความชุ่มชื้นด้วยเพราะว่าใต้ตาเราแห้งมากบางครั้งเราใส่เครื่องสำอางแต่งเครื่องหน้าแต่งหน้าไปทาเครื่องสำอางไปบางครั้งเนี่ยมันหลุดลอกใต้ตาก็เลยเดี๋ยวลองอันนี้ดูถ้าชอบไม่ชอบเบสจะมาบอกคุณผู้ชมนะคะซึ่งอันนี้เบสได้สีเป็น Nutmeg อะไรประมาณนี้นะคะก็อ่านชื่อไม่ค่อยถูกไม่ค่อยออกนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะจากที่ต่อไปค่ะ อันนี้คือร้านSkin Lab นั่นเองนะคะคุณผู้ชมไม่มีถุงอะไรสวยงามคุณผู้ชมถุงก็แบบว่าธรรมดาธรรมดาก็เราอาจจะไม่ได้ซื้ออะไรราคาแพงเขาก็เลยไม่ได้ใส่ถุงอะไรแพงๆให้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งในนี้มีอะไรบ้างนะคะเบสได้ไปซื้อสิ่งนี้มาค่ะนี่คือ Susan Kaufman ค่ะเป็น Body Oil นั่นเองนะคะคุณผู้ชมเบสติดตาม Susan Kaufman และเบสรู้สึกว่าชอบผลิตภัณฑ์จากแบรนด์นี้นะคะแล้วก็เลยคิดว่าตอนนี้ผิวเราแห้งมากๆนะคะด้วยความที่เรานอนห้องแอร์บ่อยมากสำคัญ แล้วก็ด้วยความที่เรานอนห้องแอร์บ่อยมากแล้วก็ตอนนี้อากาศมันก็เริ่มหนาวขึ้นแล้วยิ่งทำให้เบสผิวแห้งเข้าไปกว่าเดิมเบสก็รู้สึกว่าเบสต้องหาอะไรที่มาช่วยนะคะซึ่งพอเบสได้อ่านส่วนผสมข้างหลังแล้วเนี่ยเป็น oil ที่มี marigold oil rosehip oil แล้วก็มี jojoba oil นะคะที่จะให้สารอาหารที่สำคัญที่เป็นสกินแคร์ที่มีความมีคุณค่าต่อผิวเราเราก็แบบ จริงเปล่าก็เลยลองซื้อมาลองนะคะเขาแนะนำว่าให้ใช้หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จนะคะแต่เป็นมีอันนึงที่เป็น body bath ที่เป็น oil bath อะไรสักอย่างเนี้ยเบคคิดว่าเบคอยากได้แต่ว่าเดี๋ยวลองอันนี้ดูก่อนถ้าอันนี้ผ่านก็จะไปซอยอันอื่นต่อนะคะคุณผู้ชม น้องก็ได้ให้ body butter มาค่ะเบคจะลอง body butter นะเบครู้สึกว่ามันน่าสนใจดีซึ่งไม่รู้ว่ากลิ่นเป็นยังไงนะคะแล้วก็มีของแถมอีกอันนึงก็จะเป็นSusan Kaufman Normal and Combination Skin ค่ะเป็น Eye Fluid Fine Line F นั่นเองนะคะ ก็เป็นของแถม 2 อันก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้ของแถมมาลอง โอเคนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะมีอีกหนึ่งกล่องและก็หนึ่งถุงที่มาจากร้านเดียวกันนะคะ นั่นคือร้าน Sephora นั่นเองนะคะ Sephora เป็นร้านที่ดิฉันชอบไม่รู้ทำไม ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มีขายใน Sephora กับขายข้างนอกถ้าขายเหมือนกันดิฉันก็จะไป Sephora ก่อนก็งงเหมือนกันว่าทำไมต้อง Sephora ในเมื่อที่ข้างนอกก็ซื้อได้ บริการก็เป็นบริการเคาน์เตอร์ แต่มันต้องมีความเข้าใจนิดนึงคือดิฉันเนี่ยไม่ต้องการการบริการอะไรขนาดนั้น แต่ต้องการของที่ดิฉันชอบจริงๆ อะไรแบบเนี้ยแล้วก็เข้าไป Sephora มันก็สบายใจเนาะเราได้หลายแบรนด์แล้วก็ออกมาจากร้านแล้วก็เป๊ะอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมก็ได้มา 2 อันค่ะ ก็เป็น 1 ถุงแล้วก็เป็นอีก 1 กล่องนะคะ ตอนแรกก็บอกกล่องทำไมบ้านๆจังเลย Sephora อ๋อเราต้องเข้าใจหนึ่งอย่างว่าไม่คิดว่ามันคือความปลอดภัยของสินค้าเราข้างใน เพราะการที่เขาห่อแบบนี้เนี่ยไม่มีใครรู้ไม่มีใครขโมยแน่นอนนะคะ ก็เปิดมาข้างในก็แน่นอนค่ะมี Sephora say hi สวัสดีนะคะได้อะไรมาบ้างนะคะ จริงๆได้มาแค่ชิ้นเดียวแต่ว่ากล่องใหญ่มากแม่นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปให้ดู sample ที่เบนเลือกมาก่อนนะคะเบนเลือก sample จาก Drunk Elephant มาค่ะคุณผู้ชมมี 2 ตัวนะคะเป็นในส่วนของน่าจะเป็นตัว Hydrating นะคะให้ความชุ่มชื้น แล้วก็เป็นตัวRetinol Cream นะคะเดี๋ยวเบนจะลองใช้ดูเบนก็ไม่รู้เป็นยังไง แต่ว่าหลายคนบอกว่า Drunk Elephant ดีเบนก็เลยแบบน่าลองนะคะเดี๋ยวจะลองดูนะคะ แล้วก็อีก 2 อันก็มี Sunday Riley นะคะเป็น CEO Vitamin C Rich Hydrating Cream แล้วก็มี Tidal Brightening Enzyme Water Cream นั่นเองนะคะจาก Sunday Riley นะคะคุณผู้ชม ของที่ซื้อมาที่อยู่ในกล่องก็คือเบสได้ไปเบสอยากได้มานานแล้ว แล้วเบสก็ไม่มีโอกาสได้ซื้อสักทีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Guerlain นั่นเองนะคะปารีนั่นเองนะคะ เป็น L'Ancien นะคะ ในส่วนของ Natural Glow Foundation 16 Hour Wear SPF 20 Hydrate and Protect from Pollution นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้มาในปริมาณ 30 ml นะคะ ราคาที่ 2,550 บาทค่ะ ไม่ก็ตกใจราคาในระดับหนึ่งนะคุณผู้ชม แต่ว่าเบสรู้สึกว่า ไม่รู้ว่ามันไปแพงตรงไหนนะคะ เพราะเบสเข้าใจว่าราคาที่อเมริกามันอยู่ที่ประมาณ 50 เหรียญไหม อันนี้เดี๋ยวเบสก็จะเช็คอีกทีนึงนะคะ เราจะขึ้นให้คุณผู้ชมดูนะคะ แต่ว่าราคาที่เว็บไซต์ที่เขาโพสต์มาเนี่ย 2,550 ถือว่าเป็นราคาแพงนะคะ แต่ต้องเข้าใจว่าแบรนด์เขาอยู่ใน tier ที่สูง แล้วก็ระดับสูงพอๆกับหลาย ๆ แบรนด์ที่เป็น high-end จริงๆอ่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยโอเคต้องเสียตังค์กับสิ่งนี้นะคะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่เบสซื้อสิ่งนี้มาเนี่ย ตอนแรกเบสตัดสินใจอยู่นานเบสไม่เอาตั้งเบสเห็นตั้งแต่เบสไปมาเลยไม่รู้รอบไหนแล้วประมาณ 2 ปีที่แล้วอ่ะไม่เห็นแล้วเบสรู้สึกว่าเออไม่ต้องก็ได้มั้งยังไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นนะแต่ตอนนี้คือไม่รู้ทำไมใจมันสั่งมานะคะเพราะเนื่องจากดันไปลองตัวนี้ค่ะ ไปลองตัวYouth Worry Oil จาก Guerlain นั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็เลยทำให้เกิดการเสียทรัพย์จากกับสิ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเบสสีเป็น404 Warm Moyen Doré นะคะ หรือว่า Medium Warm นั่นเองนะคะเบสแกะให้คุณผู้ชมดูข้างในนะคะแพ็กเกจก็หน้าตาธรรมดานะคะ แต่ขวดก็คือมีความหรูหรานะคะ มีฝาปั๊มมาให้ข้างบนก็มีการสแตมป์ลายของ Guerlain นั่นเองนะคะ ก็ฝาปั๊มอะไรแบบนี้นะคะเบสรู้สึกว่าโอเคใช้ง่ายเบสทำให้เบสรู้สึกเหมือนรองพื้นลายเสือของเจซิดเล่อะก็เลยแบบ เดี๋ยวลองดูนะคะทางบ้าน ว่าจะเป็นยังไงเบสก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวถ้าเบสลอง first impression whatever อะไรก็ตามเบสจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมดูอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะถุงสุดท้ายก็เป็นของ Sephora เหมือนกันเมื่อกี้เป็นกล่อง Sephora สั่งออนไลน์ และนี่คือถุงสุดท้ายจาก Sephora ค่ะ เบสซื้อของจาก Sephora บ่อยมาก แล้วก็เบสชอบซื้อสาขา Westgate เพราะเบสรู้สึกว่าไปแล้วก็แบบเข้าได้กับเขาเนาะเขาบริการดีอะไรดีเอยอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ก็โอเค รอบนี้ได้ของมาไม่เยอะมากค่ะ เริ่มจากอันแรกเลยนะคะ อันนี้เป็น Huda Beauty Complexion Perfect Pro Makeup Base นะคะ ก็เป็น base ที่เขาบอกว่าเป็น Moisturizing Pre Makeup Base นะคะ ก็จริงๆ ตอนลองนี่กลิ่นมันแอบแบบว่าเฮ้ยกลิ่นมันแรงจังเลยนะคะ แต่ก็ลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ ชอบ Huda อยู่แล้ว แล้วก็มีฝาปั๊มอะไรแบบนี้ อันนี้ก็ยังไงก็ตามเดี๋ยวก็ลองแล้วก็บอกคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ของอีก 2 อันที่ไปซื้อนะคะ เป็นของชนิดแบบทดลองอ่ะเพราะว่าเราเดิน Beauty on the Fly ใช่ปะแล้วเราก็ดันไปเห็นของ 2 อย่างนี้นะคะ นั่นก็คืออันแรกเป็นในแบรนด์ของ This Work นั่นเองนะคะ เป็น Deep Sleep Pillow Spray นั่นเองนะคะ ดิฉันนอนไม่หลับค่ะคุณดิฉันพยายามหา Pillow Spray หลายยี่ห้อมากนะคะ อันนี้ก็ซื้อเป็น Pillow Spray มานะคะ เป็น Lavender กับCedarwood นะคะของBath and Body Work นะคะ แต่ไปอ่านมาในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าของเจ้านี้หลับได้หลับดีหลับเป็นตายแล้วก็เลยฉันอยากมีความรู้สึกหลับบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เลยไปซื้อหลอดเล็กมาก่อน ถ้าใช้ดียังไงก็เดี๋ยวจะไปซื้อหลอดใหญ่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อันต่อไปอันนี้เป็นแบรนด์สระผมนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะเบนก็ไม่รู้ว่าทำไมเบนชอบซื้อยาสระผมในช่วงนี้เพราะว่าลองใช้ยาสระผมหลายยี่ห้อ แล้วก็ Percy and Lee ก็ยังไม่ได้ถูกใจอะไรขนาดนั้น ตอนนี้มี Yves Rocher ที่ถูกใจนะคะ ก็เลยไปซื้อChristine Else นะคะ เป็น The One Signature Shampoo นะคะ เป็นขนาดทดลอง เพราะว่าเราอาจจะได้เดินทางบ่อย <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้ว มันอยู่ที่ Beauty on the Fly แล้วก็เห็นแล้วก็พนักงานบอกว่าซื้อ2ชิ้นเดี๋ยวมีของแถมแล้วก็เอาอีกชิ้นหนึ่งก็ได้ ได้อันนี้แล้วไง แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็โอเค ก็เป็นยาสระผมอะไรแบบนี้นะคะเบสจะลองดูนะเบสไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ถ้ามันดีไม่ดียังไงเบสจะกลับมาบอกคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมคะมาถึงของแถมสุดปังอลังเวอร์นะคะเบสได้ของแถมมาด้วยกันทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะคุณผู้ชม นี่เลยขอบคุณมากๆนะคะที่ให้ของมาทดลองเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าให้ดิฉันมาทดลองดิฉันกลับไปแน่นอนนะคะ <laughs> ก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ Sephora เป็น Mud Mask นะคะ Purifying and Mattifying นะคะ เป็นซองเล็กๆก็ใช้ครั้งเดียวทิ้ง แล้วก็มีลิปสวยมากสีแดง คุณผู้ชม ลิปสีแดงแตกๆที่มันลิปแตกๆอะอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็น Rouge Velouté Brillant นะคะ หรือว่าลิปครีม lip shine นั่นเองนะคะ เบสไม่แน่ใจว่าสีอะไรอะคุณผู้ชม อ๋อเป็นสี08 Red Potion นั่นเองนะคะ แล้วก็ได้น้องจิ๋วอันนี้มานะคะ จิ๋วมากนะคะ เป็น Sephora Lip Creme เป็น Sephora Cream Lip Stain นะคะ มาในประมาณ 1.3 ml นะคะ ชื่อ 401 Always Red <laughs> Always Red <laughs> เป็นสี Always Red นั่นเองนะคะ ก็ได้ลิปสี Red มา 2 อันนะคะคุณผู้ชม นี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะคือการช้อปปิ้งที่เบสรู้สึกว่าทุกอย่างที่เบสซื้อเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจในการซื้อมันคือเป็นการไปเยี่ยมไปซื้อไปดันกดเจอเว็บไซต์ต่างๆอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญที่เบสควรเตือนตัวเองตอนนี้คือสติค่ะเบสต้องมีสติในการช้อปปิ้งนะคะเดี๋ยวเบสก็จะเตือนทุกคนว่ามีสติในการช้อปปิ้งนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเรายังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะอย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านของคุณเนี่ยว่างไปอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะเพราะความสวยคือประสบการณ์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบแล้วเราเจอกันใหม่คราวหน้าสาระดีๆเอามาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ